สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง เป็นอากาศครึ้มครึ้มเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะพี่น้อง อ่ะมื้อนี้แม่ครัวอยู่หน้าด้วยค่ะพี่น้อง ผัก ผักชยาหรือว่าผักผงชูรส ตัดออกมาไว้ให้หอย อากาศครึ้มเบิ่งอากาศข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อ ดูอากาศข้างนอกเป็นครึ้มครึ้ม เป็นครึ้มครึ้ม ขณะนี้เวลา บ่ายสามสามสิบห้านาที เป็นจังใด สปป.ลาว รัฐบาลลาวพี่น้องเอ้ยเมื่อคืน คืนวันจันทร์ที่สี่ วิ่งรูดสองกับหกของแม่ครัว จับชุด ให้สองสี่ สองสามออกสี่สอง สูตรคำนวณ ชุดพิเศษ สองแปดสองสอง สองหกสองศูนย์ออกแปดสอง เข้าแปดสองข้างล่าง อ่ะผู้ใดเบิ่งคลิปแม่ครัว ก็สิเห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ส่วน ส่วนสายด่วน อยู่ไสล่ะสายด่วนมันลืมหาไว้หำ สายด่วนเมื่อคืนนี่ นี่ค่ะพี่น้อง สายด่วนเมื่อคืนหลุดเด้อ หลุดอีกแล้วปาดหลุดสองงวดซ้อนเลยเด้ ว่ามันสิจัดไปทางหกบ่มาเลยเอาขอโทษขออภัยผู้ติดตามสายด่วน เนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้หลุดสองงวดซ้อนแล้วงวดสิมาอย่าเพิ่มเล่นนักเด้อพี่น้องเด้อแนมก่อนเด้อสายด่วนมืออื่นแนมซะก่อน สำหรับสายด่วน แต่ว่าสุดพิเศษ ก็ยังเข่าเหมือนเดิม เลขวิ่งซ้ายวิ่งเข่า ชุดพิเศษ เข่าสี่คู่นึงเด้บางคนกระทาตะเลียนแต่ชุดพิเศษเด้เพราะว่าบ่ใครหลุดหลุดงวดเดียวกับเขาเขามาเลยชุดพิเศษเนี่ย เนาะค่ะพี่น้องเนาะหลุดงวดเดียวเพราะว่าสี่ตัวหนึ่งผู้บางคนก็เป็นเรียนไปกลับพร้อม เพราะว่าตะพัดแม่ครัวลงมานี่เจ็ดแปดงวดเก้างวดแปดงวดเก้างวดนี่ ออกตัวกลับสองเทีย หลุดหลุดเทียหนึ่ง เทียหนึ่งคือสองเทียนี่แหละแม่ครัวจำได้ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งกันต่อ ตามกันต่องวดนะพี่น้องเนาะ วันที่หกลาวพัฒนา ผู้ลังคนถาซื้อแต่สุดพิเศษ ผู้ลังคนกระทาซื้อตั้งแต่สายด่วน หกทับ แปด ทับหกเจ็ด แม่ครัว วิ่งรูด สี่กับหนึ่งสายรูดก็ถือว่าเดินดีอยู่เด้พี่น้อง สายรูดก็เดินดีอยู่บ่แม่นบ่เดิน ฮะพี่น้อง นี่คือสูตรคำนวณ สูตรคำนวณกับเขาบ้างรูดบ้างแต่ว่าสูตรพิเศษนี่ อ่ารูด ชุดพิเศษนี่ รูดกับบ่เกินงวดพี่น้อง สำหรับชุดพิเศษเนาะ ลาวพัฒนามืออื่นเด้อพี่น้องวันที่หกเด้อ วันพุธที่หก ตามสูตรเด้อพี่น้องเด้ออันนั้นคือ สูตรคำนวณแม่ครัววิ่งรูดสี่กับหนึ่งจับคู่มีหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งแปดสี่เก้า เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดแปดห้าเจ็ด แล้วก็ ชุดพิเศษ ออกกลับสองเทียละเด้ จำได้คือเก้าสี่ออกสี่เก้างวดนั้น นี่งวดงวดที่สองคือแปด ให้สองแปดออกแปดสอง อ่า บางคนกระทาซื้อแต่ชุดพิเศษ ชุดพิเศษกันหน่อยหางเนาะพี่น้องเนาะหน่อยคู่ หน่อยคู่หน่อยโต เพราะว่า แค่สี่คู่ งวดที่ผ่านมาเข้าตัวกลับเด้ สองเทียแล้วชุดพิเศษเข้าตัวกลับงวดก่อนงวดงวดงวดวันจันทร์ที่เท่าไหร่นอให้เก้าสี่ออกสี่ออกสี่เก้า ชุดนั้น แปดหกสี่เก้า เนาะ ชุดนั้นให้แปดหกสี่เก้า รอบนี้ ชุดพิเศษสี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปด สี่สาม อ่ะ พี่น้องเล่าพัฒนาของมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อ ของมืออื่น วันที่หกแม่ครัวปล่อยต่องวด ชุดพิเศษสิเข่าต่อบอหรือว่าสูตรคำนวณสิเข่า เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณา นี่ค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมา อ่ะเรียบเรียงใส่กันเบิงว่า อ่ะสูตรลาวพัฒนาแม่ครัว ไปจังไดมาจังไดเข้าสองเข้าแปดสองเนาะแต่ว่าแม่ครัวให้สองแปด สุดพิเศษนี่จะมาแปลกๆอยู่ดิพี่น้อง ตัวเลขแม่ครัวนี่ เอาให้ฮอดสองสองให้ฮอดสองศูนย์สิมาแปลกๆอยู่ดิสุดพิเศษแม่ครัวนี่แปลกบ่บ่คือหมู่วันเถาไป อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนาแม่ครัว ปล่อยต่องวด พอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ